1 ลิเวอร์พูล vs คริสตัลพาเลสลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกเรียบร้อยแล้ว แต่ฟอร์มล่าสุดไม่ดีนักส่วนคริสตัลพาเลซฟอร์มแรงหลังคว้าแชมป์ FA คัพและชนะวูฟ4-2ทำนายผลลิเวอร์พูลน่าจะชนะ 2-1 แต่พาเลสมีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ได้ 2 เซาท์แฮมป์ตัน vs อาร์เซนอลเซาท์แฮมป์ตันตกชั้นแน่นอนแล้ว ส่วนอาร์เซนอลต้องการชัยชนะเพื่อรักษาอันดับรองแชมป์ทำนายผลอาร์เซนอลน่าจะชนะ 3-0 โดยมีโอกาสยิงมากกว่า 2.5 ประตู 3 ฟูแล่ม vs แมนเชสเตอร์ซิตี้แมนซิตี้ต้องการชัยชนะเพื่อรักษาอันดับท็อปโฟร์ขณะที่ฟูแล่มไม่มีลุ้นอะไรแล้วทำนายผลแมนซิตี้น่าจะชนะ 3-1 โดยเออร์ลิงฮาแลนด์มีโอกาสทำประตูสูง 4 นิวคาสเซิล vs เอฟเวอร์ตันนิวคาสเซิลต้องการชัยชนะเพื่อรักษาโอกาสไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนเอฟเวอร์ตันไม่มีลุ้นอะไรแล้วทำนายผลนิวคาสเซิลน่าจะชนะ 2-1 โดยอเล็กซานเดอร์อิซักมีโอกาสทำประตูสูง 5 นอตติงแฮมฟอเรสต์ vs เชลซีทั้งสองทีมต้องการชัยชนะเพื่อคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเชลซีมีฟอร์มที่ดีขึ้นแต่เกมเยือนยังไม่แน่นอนทำนายผลเชลซีน่าจะชนะ 2-1 แต่ฟอเรสต์มีโอกาสทำประ